สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ วันนี้มารีวิวไพ่กันอีกแล้วนะ จริงๆมีค้างดองไว้หลายสำรับมากเลย แต่ว่าสำรับเนี้ยได้มาแล้วรู้สึกว่าอยากจะเปิดดูไพ่ ก็เลยคิดว่าถ่ายคลิปไปพร้อมๆกันเลยเนาะ จะได้เหมือนเปิดไพ่ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวจะได้เอาไปใช้แล้วนะคะ ไพ่สำรับนี้ค่ะ ชื่อว่า AI Utopia เลย เป็นแบบทำภาพจาก AI เนาะ ซึ่งก็ pre-order ไปแล้วก็รอมาพักหนึ่งที่เปิ้ลทำคลิปอันเนี้ย เพราะว่าเขาจะมีเปิด อ่า ให้ ให้จองกันอีกเนอะรอบสอง เผื่อใครไม่ทันตอนช่วงที่เปิ้ล pre-order เนี่ยก็สามารถรอไปจองตอนนั้นได้ เดี๋ยวเปิ้ลจะแปะ Facebook Page เอาไว้ให้ก็แล้วกันเนอะว่าใครสนใจก็ไปติดตามกันนะคะ นี่เลย AI Utopia กล่องเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะเหมือนหนังสือเนาะ ทำเป็นทรงเหมือนหนังสือ ซึ่งก็สวยงามหน้าปกก็สวยงามมาก สแตมป์ทองนะคะ อ่า เขาก็มีประมาณนี้ อ่า มีเลขให้ด้วยนะคะ เนี่ยของเปิ้ล สอง สาม สี่ นะคะ เลขของเปิ้ล อ่า ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ อ่า อินเตอร์มากเลยอ่ะ เป็นแบบฝีมือคนไทยเนาะ เป็นไพ่ของคนไทยทำ แต่มีความอินเตอร์มากเลย ก็สนับสนุนไพ่ไทยกัน อ่ะ เปิดเข้ามาสวยงามมากเลยค่ะ เนี่ย มีเหมือนเป็นกำมะหยี่กันไม่ให้มันมีรอยด้วยเนาะ อ่ะ ยังไม่ได้เปิดเลย เพราะฉะนั้นแกะแค่พลาสติกออกมาก็เลยรอดูไปด้วยกันนะคะ อ่า ปกติกล่องแม่เหล็กอย่างเงี้ยก็ราคาสูงอยู่เนาะ เขาก็ตั้งใจทำ อ่ะ อันนี้เป็นแบบกำมะหยี่กำมะหยี่นิดนึงนะ แล้วก็มีสายคาดนะคะ ขอบทอง สวยงามอลังการ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึง แกะพลาสติก อ่ะ มา ข้างหน้า อ่ะ ขอบทองนะคะ อือฮึ ด้านหลังเป็นแบบนี้ เวลาที่ไพ่เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสองด้านที่มันเป็นสมมาตรกันเนาะ ก็จะเป็นไพ่ที่สามารถดูแบบ reverse ได้อะไรแบบนี้เนาะ อ่า แต่ถ้าเกิดเป็นด้านเดียวเนี่ย เราดูง่ายๆเลย สังเกตจากข้างหลังไพ่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นภาพสมมาตรแบบเนี้ย สมมาตรแบบนี้เนาะ แปลว่าเราสามารถอ่านไพ่แบบ reverse ได้ เขาไม่มีคู่มือมาให้นะคะ เปิ้ลไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขามีเหมือนแบบ เหมือนเป็นแบบเขาเรียกนะ พี ดี เอฟ อะไรให้อย่างนี้หรือเปล่าอ่ะ แต่ว่าอันนี้คือเขาไม่ได้มีไพ่เนาะ แต่ด้วยความว่าเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าไพ่อาจจะอิง Rider Waite ไหมอ่ะ ไม่แน่ใจ คือตอนสั่งเนี่ยเป็นเพราะว่าภาพสวย แล้วก็เราไม่ได้สนใจหรอกว่าเป็นภาพวาดหรือเป็น AI หรือเป็นใดๆเนาะ แต่ว่าสวยถูกใจก็สั่งนะคะ อ่า นี่ใบเจอนะคะ สอง สาม สี่ อย่างที่บอกนะคะ มีใบปะหน้าแบบนี้ อ่า The Fool อือฮึ มีเลขอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ธาตุนะคะ ธาตุลมนะ อ่ะ ใครอ่านที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ได้ก็จะมีดินน้ำลมไฟอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ก็มีความอิง Rider Waite นะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอิง Rider Waite ด้วยแหละ มันก็เลยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง มีคู่มือเนาะ สำหรับใครที่แบบอ่านไพ่เป็นอยู่แล้ว อืม Magician สวย อืม High Priestess อืม Empress เขามีแถมโปสเตอร์ด้วยนะ ตอนที่แบบสั่งตอนแรกนะ แต่เปิ้ลไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า แต่หน้าไพ่ไม่ได้เป็นแบบนี้ เปิ้ลอะจำไม่ได้ว่าเขามีให้เลือกระหว่างภาพอะไรกับภาพอะไร แต่ว่าเปิ้ลอะได้ Empress มานะคะ Emperor Hierophant อืมฮึ Lovers Chariot Strength อือฮึ Hermit Wow Wheel of Fortune Justice Justice Hanged Man หน้าไพ่เขาก็มีความมืดพอสมควรนะคะ อ่ะ อันนี้เปิ้ลพยายาม Death โอเค Temperance สวย อืม Devil ไพ่ไหนที่มีความดาร์กมันก็จะทึมๆหน่อยเนาะ The Tower โอ้ สวยมาก The Star อ่า เขามีความเป็น Rider Waite ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพูดถึงความหมายอะไรที่มันอิงมากมายเนาะ ความพิเศษของเขาคือแค่เขามีสัญลักษณ์ธาตุ นะ อยู่ตรงนี้เฉยๆเพิ่มเติมนะ ซึ่งก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมาก The Moon อ่า The Sun อือฮึ Judgment The World ความน่ารักคือสำรับเขาเนี่ยภาพจะไม่โป๊เนอะเมื่อกี้เราดูตั้งแต่ The Lovers แล้วเนอะแล้วก็มาเนี่ยถึง The World เนี่ยปกติบางทีก็จะมีความโป๊บ้างอะไรอย่างงี้นะสำรับนี้ก็คือเอาไปใช้ทำติ๊กต่ง TikTok อะไรได้นะ ไม่โดนแบน <laughs> อ่ะ อ่ะมาถึง Major หมดแล้วนะคะ ยี่สิบสองใบแล้วก็มาเป็นไพ่ Minor นะคะ เริ่มต้นที่ไม้ไพ่ไม้นะคะ Ace of Wands อันนี้เขาก็ใช้ Wands เหมือนกัน อือฮึ สองไม้ สามไม้ สี่ไม้ อ่าอันนี้สวยค่ะ มีความเป็นงานแต่งเนาะ ห้าไม้ อือฮึ หกไม้ เจ็ดไม้ แปดไม้ เก้าไม้ อืม สิบไม้ อือฮึ เด็กถือไม้ อัศวินไม้ ควีนถือไม้ สวยค่ะ ชอบหน้าตาแบบนี้ สวย คิงถือไม้ อ่า ใครที่แบบชอบอ่านแบบไพ่ไม่ยากเกินไป อันนี้มันมีความอิง Rider Waite เพราะฉะนั้นก็จะอ่านไม่ยากเนาะ แล้วก็บางที Rider Waite ด้วยความว่ามันเป็นไพ่แบบโบราณโบราณเนาะ มันก็จะมีความภาพว่าภาพวาดแบบโบราณหน่อย อันนี้ก็จะมีความ modern ขึ้นอะไรเงี้ย เผื่อใครเบื่อหน้าตาแบบนั้นก็สามารถมาใช้สำหรับแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ ถ้วยบ้างนะคะ Ace of Cups อ่า อันนี้ก็ใช้ Cups เหมือนกัน อ่า Two of Cups สามถ้วย สี่ถ้วย อือฮึ ห้าถ้วย หกถ้วย เจ็ดถ้วย แปดถ้วย อือฮึ เก้าถ้วย สิบถ้วย เปิ้ลยังไม่ได้เห็นความแตกต่างที่มันมีตรงไหนใบไหนที่มันไม่เหมือน Rider Waite นะ อ่ะ เด็กถือถ้วย อัศวินถ้วย ควีนถือถ้วย เฮ้ย เปิ้ลชอบควีนเขานะ เนี่ย เมื่อกี้ควีนไม้เปิ้ลก็ชอบนะ ควีนถ้วยก็สวยเหมือนกัน คิง อ่า Ace of Swords ค่ะ อ่า เขาก็ใช้ชื่อเหมือน Rider Waite เป๊ะ มา สองดาบ สามดาบ สี่ดาบ ห้าดาบ หกดาบ อือฮึ เจ็ดดาบ แปดดาบ อือหือ เก้าดาบ อืม ผ้าห่มนี้เป็นสัญลักษณ์แบบสัญลักษณ์ดาวด้วยอะ สัญลักษณ์ราศีกับสัญลักษณ์ดาวด้วย เก๋ดี อ่ะ สิบดาบ โอ้โห เด็กถือดาบ อัศวินดาบ อือฮึ ควีนดาบ ไหน ควีนดาบ อืม หน้าสวย คิงดาบ ไม่ค่อยโหดเนาะ ปกติคิงดาบแล้วแบบหน้าตาแบบ คืออะไรนะ ขึงขังกว่านี้ อันนี้ก็หน้าหล่อ อ่า ภาพเขาจะค่อนข้างดูดี อ่ะ มา Ace of Pentacles ค่ะ เหรียญ อ่า สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญ อือฮึ หกเหรียญ เจ็ด เหรียญ แปดเหรียญ เก้าเหรียญ สิบเหรียญ อือฮึ เด็กถือเหรียญ อัศวินเหรียญ ควีนเหรียญ อ่ะ ควีนสวยเนาะ ควีนเหรียญ ความชอบของสำรับนี้เปิ้ลชอบหน้าคนนะ เหมือนเขาเป็น AI ก็จริง แต่ว่าเขาก็มีการเหมือนใช้ เปิ้ลไม่รู้ว่าโปรแกรมอะไรยังไงนะ แต่ออกมาคือหน้าชัด คม แล้วก็สวยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ตาม เปิ้ลชอบ อ่า มีไพ่พิเศษค่ะ คุณพอ อ่า พาเมล่า โคแมน สมิธ นะคะ อ่า แล้วก็ อ่า คุณอาร์เธอร์ เอ็ดเวิร์ด เวดนะ สองท่านนี้ก็คือคนที่ทำ ไรเดอร์เวดนั่นเอง เห็นไหม เวด สมิธ นะ ใครที่เห็นไพ่สำรับที่เปิ้ลใช้บ่อยๆ ก็คือ เวด สมิธ ทาโร่นะคะ ก็จะเป็นสองท่านนี้นะ แล้วก็นี่ไง อีบุ๊ก เมื่อกี้ที่เราสงสัยกันว่ามีคู่มือไหมอ่ะ ก็ไปสามารถโหลดกันได้ อีบุ๊ก เขาก็จะมี อ่า คิว คิว อาร์ code ให้แบบนี้นะคะ ก็ง่ายดีเนาะ ไม่ต้องแบบเปลืองกระดาษอะไรแบบนี้นะ ก็ มีไพ่อะไรแบบนี้ อ่ะ เรามาลองดูกันค่ะ ว่าขนาดเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ขนาดเท่ากับ Rider Waite ปกติหรือเปล่า มาตรฐานค่ะ เพราะว่าไอตัว Rider Waite Smith อ่า Waite Smith เนี่ย Smith Waite Tarot ของเปิ้ลเนี่ยมันจะใหญ่กว่าปกตินิดนึงอยู่แล้วนะ ขนาดมันจะมีความอ่ะใหญ่กว่านิดนึงนะ อันนี้ก็คือเป็นไซส์มาตรฐานว่างั้นเถอะนะ มาดูกันค่ะว่ากรีดเป็นไง อ่า กระดาษมีความหนานะคะ แปลว่าไม่ต้องกลัว มันเป็นกระดาษอาร์ตด้าน ซึ่งคุณภาพพอสมควรเลยนะ เปิ้ลก็มองว่าเนี่ย กรีดง่ายมาก อือฮึ ไม่ได้มีปัญหาในการสับแต่อย่างใด ขนาดมาตรฐานแหละเนาะ ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าขนาดมาตรฐานนะแล้วมันใหญ่ไปสำหรับเราก็ ก็อันนี้ก็ยังใหญ่อยู่นะ เพราะบางคนมือเล็กก็จะชอบไซส์ที่มันเป็น compact หน่อยใช่ไหม แต่อันนี้คือไซส์มาตรฐานเนาะ เออ เพราะฉะนั้นก็จะขนาดค่อนข้างมาตรฐาน อือฮึ ข้อดีคือปกติเวลาหลายๆคนนะทำขอบสีอะไพ่จะติดกัน แต่สำหรับเนี้ยเมื่อกี้ที่เปิ้ลจับดูก็ไม่ได้ติดนะ เพราะฉะนั้นก็มีการเหมือนแบบ แยกกันมาอยู่แล้วนะคะอ่ะ ลองพลังงานกันสักนิดนึง ใครดูมาถึงตรงนี้ดูซิว่าไพ่มีอะไรอยากจะบอก คนที่เข้ามาดูควรซื้อไหม หรือว่าเป็นไพ่ที่มีพลังงานเป็นประมาณยังไงบ้าง หยิบมาสักสามใบนะ เดี๋ยวเปิ้ลขอดูหน่อยค่ะ พลังงานสักสามใบ สอง อือฮึ อยากบอกอะไรควรซื้อไหมพลังงานของไพ่เป็นยังไงบ้าง มา ว้าว <laughs> อัศวินดาบ ไฮโลแฟนค่ะ แล้วก็เด็กถือไม้ อ่า มีความสร้างสรรค์เนาะ มีความแบบถามตรงตอบตรงนะ เปิ้ลมองว่าเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็เนี่ย ไฮโลแฟนก็คือควรมีนะ เปิ้ลมองว่าเลอค่ากับการที่จะมีเหมือนกัน ใครที่ชอบพลังงาน คือมันมีครบเลยแหละ เปิ้ลว่าแก้ปัญหาได้ ถามตรงตอบตรง ถามว่าให้คำแนะนำที่ดีได้ไหม ไฮโลแฟนก็แปลว่าสามารถให้คำแนะนำที่ดีได้ด้วย แล้วก็ Page of Wands ก็คือมีการให้แรงบันดาลใจอะไรแบบนี้ด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับนี้เปิ้ลก็มองว่าใครที่มือใหม่หน่อย แล้วก็รู้สึกว่าเออแบบอยากได้หน้าไพ่ที่มันไม่ได้ Rider Waite แบบ แบบโบราณอะนึกออกปะอ่ะก็จะมีความอ่ะ แก้เบื่อโดยการใช้สำรับนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เออเพราะเปิ้ลมองว่าก็สวยนะคะ แล้วก็มีความเป็น Rider Waite ใช้ง่ายเลยแหละ คือถ้าเกิดคุณมีพื้นฐานความรู้ไพ่ทาโร่เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวในการที่จะใช้ไพ่สำรับนี้เลย บางสำรับเนี่ยด้วยความว่าอ่าเขาเลยนะ อ่า artist เขาอินดี้มากนะ เราก็จะต้องมานั่งอ่านคู่มือเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งอ่าก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่กล้าใช้ซื้อมาซื้อมาเก็บอะไรเงี้ย แต่สำหรับเนี้ยคือเปิ้ลมองว่ามันสามารถเอามาใช้ได้เลยนะ เนี่ยเปิ้ลดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเปิ้ลก็จะเอาไปใช้ทำคลิปได้เลยเหมือนกัน อ่ะ หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ใครสนใจอยากสั่งซื้อไปตามที่เพจของเขา เดี๋ยวเปิ้ลจะแปะไว้ด้านล่างก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีการเปิด ให้จองอีกเท่าที่เปิ้ลเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นก็ไปตามกันได้นะจ๊ะ โอเค วันนี้ประมาณนี้หวังว่าจะถูกใจการ review กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย